พลโทศิรภพสุภวณิชเจ้ากรมการทหารช่างพร้อมด้วยพลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ตลอดจนกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองและหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ให้การต้อนรับพร้อมกับมีการชี้แจงการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำหลากดินโคลนถล่มในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้เกิดเหตุการณ์พื้นที่ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มครั้งใหญ่เมื่อปีที่ผ่านมาโดยได้มีการเตรียมการก่อสร้างแนวป้องกันใหม่ตลอดจนเสริมความมั่นคงแข็งแรงของแนวป้องกันที่มีอยู่เดิมตลอดลำน้ำสายแล้วก็ลำน้ำรวกที่ไหลผ่านชุมชนระยะทางอยู่ที่ประมาณ 26 กิโลเมตรโดยมีการผสานแนวป้องกันทั้งใหม่และเก่าให้เข้ากับโครงการอาคารบ้านเรือนเดิมของพี่น้องประชาชนซึ่งโครงการดังกล่าวนี้นะคะกรมการทหารช่างก็ได้จัดกำลังพลพร้อมเครื่องจักรกลเข้าดำเนินการในพื้นที่เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มซ้ำซากซึ่งจะสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายได้อีกค่ะ